อ่ะวันนี้พอมีดูข่าวแล้ววันนี้ยังมีข่าวปอนอีกหนึ่งวันนะคะ เป็นตอนประมาณ4 ทุ่ม4 ทุ่มครึ่งแล้วก็5 ทุ่มนะคะ ก็ยังมีข่าวปอนอยู่ เพราะฉะนั้นเราเลยคิดว่าการมีข่าวปุ๊บเราจะต้องวิ่งเข้าหาค่ะ เพราะว่ากราฟจะต้องวิ่งแน่ๆ แต่วิ่งไปทางไหนนั้น ค่อยมาดูกันเรามาดูกันทีนี้เมื่อวานค่ะนี่จุดเข้าของเรานะคะ เข้ากันมาตั้งแต่ตรงนี้นะ เรารอว่าตรงนี้เป็น head and shoulder นะคะ รอให้ไหลเวลาเขาไม่เกินแล้วเวลาเขาไม่เกินนะคะ บวกลบได้ไม่เกิน 3 แท่งใน H1 นะคะ ก็เป๊ะเลยเมื่อวานบอกไว้ว่าใน H1 เนาะบอกไว้ว่าใน H1 ตอนเจอแท่งนี้เราว่าภายใน 3 ชั่วโมงนี้ต้องขึ้นให้ได้ ถ้าขึ้นไม่ได้โยนกลับมาเล่น sell นะคะ อันนี้ไปไปมามาน้องขึ้นให้เราจริง ๆนะคะเหวี่ยงลงมาก็มาเกี่ยวออเดอร์กันไปนะคะ แล้วก็จี firm นะคะ แต่แท่งพอเราเห็นแท่งค่อยๆ หดลงเข้าหาแนวรับด้วยแนวต้านด้วยนะคะ เราก็สั่ง TP TP เสร็จปุ๊บก็ลงนะคะ ไม่ลงหรอกน้องยัง sideway อยู่นะคะนี่ Head and Shoulder ตัวนี้นะคะ จริงๆเขาส่งครบ100พอดีเป๊ะเมื่อคืนนะคะ ตรงนี้เป๊ะเลยนะคะ ก็เป็นการ confirm ว่า Head and Shoulder นะคะ ระยะส่งของเขาก็คือจะต้องร้อยส่งร้อยเสมอนะคะ เป็นขั้นต่ำนะคะ จะไปต่อหรือไม่นั้นก็อยู่ที่ว่าวันนี้น้องจะสามารถทำ sideway แล้วก็ทำกราฟเกินขึ้นมายืนเหนือคลุมปลายนี้ได้นะคะ แล้วน้องค่อยส่งต่อนะคะเพราะน้องมีโอกาสได้ถึงนี่นะคะ เพราะว่าน้องยังไม่ได้รับคนตรงนี้ยังไม่ได้ย้ำนี่ยังไม่ได้ย้ำนะคะ มีโอกาส take ขึ้นไปต่อนะคะทีนี้ต้องมาลุ้นกันว่าข่าววันนี้จะสามารถพาน้องขึ้นไปได้ไหมนะคะเดี๋ยวเราไปดูHead and Shoulder นี้จบแล้วเนาะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใน time frame day นิดนึงแป๊บหนึ่งนะคะ ว่าน้องแสดงอะไรให้เราเห็นบ้างนะคะ Day ชัดเจนค่ะ ตรงระยะเมื่อวานนะคะ จิตัวนี้นะคะ จินี้เนาะ จินี้ confirm 100%ค่ะ confirm แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเหลือสิ่งที่น้องต้องทำคือน้องต้องลงกลับมารับคนนะคะ ลงมาย้ำนะคะ ทีนี้การลงใน day มันค่อนข้างไกลอยู่นะคะ ทีนี้บอกแล้วว่าเขาจะไปต่อได้ ถ้าเกิดเขาไม่ลงมาเหลือมาถึงนี่ระยะมันไกลไงดาวมันยังไกลอยู่ คนยังไม่กล้าเข้า buy หรอก เพราะฉะนั้นน้องต้อง sideway ทำกรอบของราคาใหม่ค่ะ เป็นฐานของราคาใหม่เพื่อ แล้วก็เริ่มไล่ down ไปนะคะ มีโอกาสที่น้องจะลงถึงนี่อาจจะเหวี่ยงลงมาวันนี้นะคะเหวี่ยงลงมาแล้วขึ้นต่อก็ได้ แล้วหรืออาจจะเหวี่ยงลงมาแล้วลงเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่เป็นตัวอยู่กลางๆ แล้วเลยมองว่าสำหรับน้องปอนน่ะเรารอให้น้องไปถึงนี่ใกล้ๆนี่แล้วเรา sell หาทาง sell กันดีกว่า เพราะว่ามองใน time frame day แล้วเขาน้องยังมีโอกาสลงมากกว่าที่จะขึ้น อันนี้เป็นการขึ้นเพื่อแบบ take ตัวขึ้นมารับคนนะคะย่อตัวขึ้นมารับออเดอร์ว่างั้นเถอะนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง Head and Shoulder เขาส่งครบร้อยแล้ว เอาเป็นว่าวันนี้ถ้าปอนเนี่ย ปอนวันนี้รอ ไม่อยากให้ตาม buy ค่ะ แต่มองว่าน้องจะขึ้นไปอีกหน่อยนะคะ แล้วแต่ระยะมันไม่ไกลแล้วไงจากนี่ถึงนี่เองนะคะ เราอย่างนี้ดีกว่า ถ้าน้องขึ้นไปอ่ะเราไม่ต้องตามนะ ถ้าน้องขึ้นไปวันนี้ตามข่าวอ่ะน้องขึ้นไปเรารอตบแถวๆนี้นะคะแต่แถวเส้นแดงนี้อีกเส้นหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะตรงนี้มีแนวปรสิตอยู่เห็นไหมคะ มีแนวนี้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นรอค่ะ รอให้น้องแบบไปทางไหนดีกว่า รอให้น้องขึ้นดีกว่าเรานี้ระยะมันไม่ไกลแล้วไงไม่อยากให้ตามแล้วนะคะ ไม่อยากให้ตามแล้ว รอตบดีกว่าเพราะน้องมองเรามองลงกันระยะยาวเรามองทองเรามองปอนลงนะคะ เนาะตรงนี้ถ้ามองถ้าเป็น wave ถ้าพูดง่ายๆเป็น wave ก็คืออันนี้ wave 3จบแล้วตอนนี้พักตัวอยู่ wave 4เขาจะมี wave 5อีกนิดนึงนะคะ อาจจะขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ ก็เรารอตบ wave 5ดีกว่า ให้จบ wave 5แล้วก็เราค่อยตบ sell ลงมานะคะ แต่น้องเป็นจิแล้วไงน้องจิใน day แล้วน้องต้องกลับมาย้ำอะต้องย้ำอะแต่กลัวย้ำแล้วตรงนี้จะรับไม่อยู่ เพราะว่าตรงนี้เป็นแนวรับเป็นไส้นะคะ เรารอ sell ดีกว่าค่ะ เอาจริงๆปอนเนี่ยเรารอ sell ดีกว่า เพราะ time frame ใหญ่เขาค่อนข้างชัดเจนอยู่นะคะ ถ้าเขาจะไปต่อเขาต้องส่งเลยค่ะ เพื่อให้จบ wave 5นะคะ แถวนี้นะคะ ถ้าเอาให้ชัวร์จริงๆก็ถ้าวัดก็ กรอบนี้นะคะ กรอบนี้เนาะส่งต่ออีก 100 ถึงนี่พอดีค่ะ แถวนี้พอดีนะคะอันนั้นรอ sell ดีกว่า แต่ถ้าใครจะ buy ก็ให้ระวังเหมือนกันนะ ให้ระวังรอกราฟเกินคลุมฝั่งนี้ให้ได้แล้วค่อย buy ตามก็ได้ค่ะ แล้วก็ TP ตามแนวเส้นสีเหลือง เอ้ยเส้นสีแดงที่ตีไว้ให้นะคะ ก็คือ 1.3600 โดยประมาณนะคะ ก็ TP แถวนั้น แล้วก็ค่อยหาจังหวะ sell กลับลงมานะคะ เพราะน้องขึ้นแบบน้องขึ้นไม่ขยายอะค่ะ ขึ้นแบบ เปิดซิงราคามาตลอดนะคะ ก็พร้อมโดนตบเหมือนกันนะคะขา buy ถ้าใครเล่นเล่นเล่นสั้นนะคะ เล่นสั้นเนาะเรารอ sell ดีกว่าวันนี้นะคะปอนโอเค ไปแล้วค่ะ